เรากำลังอยู่ในหมอกนะ หมอกบนเขาใหญ่หนามาก หลินชอบไหมลูก
หลินมองไปข้างบนสิลูกเห็นไหม
หลินดูข้างบนสิคะนู่นหมอก โอ้ยดูหมอกหนามาก เรารีบขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า
ตอนนี้เวลา 14 นาฬิกา
โอ้ยหมอก
23 นาทีครับ
ไม่ได้ต้องไปโพสต์
ถึงเวลา ออกเดินทาง ไปทะเลไปภูเขาไปด้วยกัน สร้างภาพความทรงจำให้เป็นเรื่องของเรา
โอ้วิวภูเขาสวยมากเลยลิน
เที่ยวไปด้วยกัน ให้ทุกวันคือรัก ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้ เพียงแค่เรา มีเราก็พอแล้ว ในโลกที่วุ่นวาย ขอพื้นที่เล็กๆ ให้ได้หายใจ อยู่กับคนที่รัก
หันหน้ามาหน่อย
แค่นั้นก็สุขใจ เก็บทุกภาพไว้ในหัวใจ ทุกยิ้มทุกเสียงหัวเราะไม่มีวันหาย ไปด้วยกัน ทุกช่วงเวลาคือความหมาย เที่ยวไปด้วยกัน ให้ทุกวันคือรัก ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้ เพียงแค่เรา มีเราก็พอแล้ว เที่ยวไปด้วยกัน ให้ทุกวันคือรัก ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้ เพียงแค่เรา มีเรา ก็พอแล้ว ทุกภาพไว้ในหัวใจ ทุกยิ้มทุกเสียงหัวเราะไม่มีวันหายไปด้วยกัน
ตรงนั้นเป็นลานกางเต็นท์นะคะบนเขาลูกนั้น
ทุกช่วงเวลาคือความหมาย
เขาลูกนั้น
เที่ยวไปด้วยกันให้ทุกวันคือรักไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้เพียงแค่เรา มีเรา ก็พอแล้ว ก็พอแล้ว
ตรงนี้ลูกตรงนี้ข้างนี้ข้างนี้ซ้ายมือค่ะ
หรือยังพอหรือยังระวังลูกอยู่มาลงมาได้แล้วมาสูงเกินไปแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ แม่ไปที่สวนกันนะ
ไปเลย ดูรถด้วย
Yeah, yeah, yeah. ถึงเวลาออกเดินทาง ไปทะเลไปภูเขาไปด้วยกัน สร้างความทรงจำ
อุ้มไหม
เป็นเรื่องของเรา
อ๋อแต่ลินลินต้องอุ้มดีๆจับแน่นๆนะลูกแม่ นั่งกับคุณแม่มา
ด้วยกัน ให้ทุกวันคือรัก
จับแน่นๆนะลูกแม่ช่วยลูกจับด้วย
สำคัญไปกว่านี้ เพียงแค่เรามีเรา ก็เพียงพอ
จับนิ่งๆจับแน่นๆนิดนึงนะไม่ต้องบีบพี่เขานะลูก
ในโลกที่วุ่นวายขอพื้นที่เล็กในให้ได้พักใจอยู่กับคนที่รักแค่นั้นก็สุขใจ เก็บทุกภาพไว้ในหัวใจทุกยิ้มทุกเสียงหัวเราะมีเราไปด้วยกันทุกช่วงเวลาเที่ยวกับหลินหลิน ไปไหมจะพาไป เที่ยวไปด้วยกัน ให้ทุกวันคือรัก ไม่มีอะไร สำคั ญไปกว่านี้ เพียงแค่เรามีเรา ก็เพียงพอแล้ว Yeah, เก็บทุกภาพไว้ในหัวใจ ทุกยิ้มทุกเสียงหัวเราะมีเราไปด้วยกันทุกช่วงเวลา เที่ยวกับหลินหลิน ไปไหมจะพาไป เที่ยวไปด้วยกัน ให้ทุกวันคือรัก ไม่มีอะไร สำคัญไปกว่านี้ เพียงแค่เรามีเรา ก็เพียงพอแล้ว Yeah, เก็บทุกภาพไว้ในหัวใจ ทุกยิ้มทุกเสียงหัวเราะมีเราไปด้วยกันทุกช่วงเวลา
มาดูเห็นสิงโตไหม
ลินลินรู้ไหมว่าเท้าเขาเนี่ยใหญ่กว่าหัวลินลินอีกอุ้งเท้าเขาอะ
เฮ้ย
ใช่ตัวเบ้อเร่อเลย
อ๋อ นี่ไงเหมือนที่ปิงไป นี่ไงเหมือนที่ปิงเขาดูตัวนี้อ่ะ
อ๋อเหรอคะ
เก็บทุกภาพไว้ในหัวใจ ทุกยิ้มทุกเสียงหัวเราะมีเราไปด้วยกันทุกช่วงเวลา เที่ยวกับหลินหลิน ไปไหมจะพาไป เที่ยวไปด้วยกัน ให้ทุกวันคือรัก ไม่มีอะไร สำคัญไปกว่านี้ เพียงแค่เรามีเรา ก็เพียงพอแล้ว Yeah, เก็บทุกภาพไว้ในหัวใจ ทุกยิ้มทุกเสียงหัวเราะมีเราไปด้วยกันทุกช่วง